สวัสดีค่ะ วันนี้ ต้องเสริมพลังกันหน่อยวันนี้รับแขกเดี๋ยวเราเสริมพลังกันนิดนึงเช้านี้
เอาให้ตัวมึงกินนะเว้ย
เก๊ะ
ฮะ
เอาให้ตัวมึงกินนะเว้ย
ปึ๊บ อ่า
ที่ที่ที่
แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้เลย
ให้มันตู้เหอะของกูอะ ไอ้ดอนหันมาพันต่อก่อน ขี้เกียจรอ
ให้เลย
พันหกเลย ต่ออย่างหัวพันหกเลยหาอะไรลองเลยไหมเนี่ย
มา จ้า
หายพันไปเถอะมันก็ทบไปได้ไหม
โอ้โหต่อ
กูอยากวาง
โอ้โหตัดต่อเนี่ย
ตัดทุกคุยเหอะ
ดูอายุแล้ว
บอกว่ามันจิกส่งไอ้ไก่พวกไอ้แจ้เลยนะ
วางกี่เที่ยววางงั้นเถอะ
โอ้โหไอ้ชิบหายมึงดูสภาพไก่วางกี่เที่ยว มึงนี่นะพูดจาน
มันตู้วางใส่ตีแล้ว
จ้ะ
รอทุกเที่ยว
โอ้โหมึงมึงมึงทำอะไรเยอะโอ้ยอุ้ย
ไอ้บาทโดน